เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่ใจเหนียว <laughs> มาจนได้ใช่ไหมเราหรือกันมาจนได้ใช่ไหมฮะ
เออ ต้องยอมอะนะ
อากาศก็ดีนะ <laughs> แต่ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้วันนี้
นู่นน่ะฝนตกไหมดูฟ้าดิ
นะ เรามากันกี่คนคะเรามากันกี่คนนับคนค่ะ นับคน หนึ่งสองสามสี่ห้าคนเรามาห้าคน
ห้าคนลงภูเนี่ย รถแดงรถแดงไหม
มีรถแดงรถแดง
รถแดงไง
เดี๋ยวไหว้พระเดี๋ยวจะไหว้พระฝากทุกทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงทางอะไรนะตรงช้างเผือกประตูช้างเผือก
วัดตัวช้างเผือก วัดเยอะมากอ่ะ วัดตูมอ่ะ แบบขี้เกียจถือโกโปรถือมือถืออัดแล้วกันนะ
เขาก็วุ่นวายดีเหมือนกันนะวุ่นวายดีเหมือนกัน
คือคลัก
เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนเขาบอกว่าเดินไปตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
ห้าร้อย
ไปกลับก็โลนึงอ่ะ
โลนึง
ไปกลับก็โลนึง
ย่อยพอดีอ่ะ ไม่มีที่จอดรถไงเรื่องของเรื่องก็ดูดิ
เดี๋ยวเราจะไป ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
แล้วก็ไปได้ปุยวันนี้แล้วเราจะไปนอนกันที่ดอยอินทนนท์
เฮ้ยมีหมูกระทะด้วย
นี่เขาก็พัฒนาปะ
เขาเจริญกว่าสมุทรสาครมั้ง บ้านเราอ่ะ
โอเคหิวแล้วน็อกร้องละ
โอเคแล้วไปใหม่เจอกันใหม่บ๊ายบาย
บาย